โอ้พระองค์ ทรงสมญา อนุตตโร ไม่อวดโอ้ แต่ยิ่งล้ำ ด้วยธรรมสาร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณ บริสุทธิ์ บริมาณ มากกว่าใคร พระคุณบทที่ยี่สิบห้า ซึ่งมีบาลีว่า อนุตตโร แปลว่า ผู้ไม่มีใครยิ่งกว่า โดยคุณธรรมทั้งปวง ในบรรดาคุณธรรมทั้งปวง ที่มีประโยชน์ แก่สรรพสัตว์ ในทุกระดับแล้ว พระองค์ไม่มีใครยิ่งกว่า ในคุณธรรมเหล่านั้นหรือโดยคุณธรรมเหล่านั้น พระคุณข้อนี้จะเรียกว่าพระคุณอะไรกัน ท่านทั้งหลายลองคิดดู มันเป็นหมดทุก พระคุณ เรียกว่าสรรพคุณสรรพคุณ เป็นทั้งพระปัญญาคุณทั้งปริสุทธิคุณทั้งเมตตาคุณ ในสามคุณนั้นก็ไม่มีใครจะยิ่งไปกว่าพระองค์ พระพระพระพุทธคุณข้อนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นสรรพคุณ เป็นสรรพคุณ ในระดับพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ถึงระดับพระพุทธเจ้า เป็นเพียงพระอรหันต์ตามธรรมดาแล้วไม่มีย่อมไม่มี จึงมีแก่พระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ขอให้ระลึกนึกถึง คุณธรรม ทั้งหลาย ซึ่งเราอาจจะสรุปได้ ตามลักษณะหรือตามระดับตามชนิด ต่างๆกันในหลายรูปแบบ เช่นจะสรุปเอาโดยหลักแห่งพระพุทธคุณนั่นเองก็ได้ ว่าพระบริสุทธิคุณว่าพระปัญญาคุณว่าพระเมตตาคุณ ทั้งสามคุณนี้ พระองค์ก็เหนือกว่าใคร หรือไม่มีใครยิ่งกว่าพระองค์ ทีนี้ถ้าจะใช้คำอื่นมาพิจารณาก็เช่นคำว่า ประโยชน์ สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนเองก็ดีแก่ผู้อื่นก็ดี หรือผูกพันกันทั้งสองฝ่ายพร้อมกันไปก็ดี ในบรรดาประโยชน์คุณทั้งหลายเหล่านี้ ก็ไม่มีใครกระทำได้เสมอเหมือนพระองค์หรือยิ่งไปกว่าพระองค์ นี่เป็นสิ่งที่พอจะมองเห็นกันได้ไม่ต้องการอธิบายมากนัก ทีนี้จะมาดูถึงบท มามามาดูถึงหมวดธรรมที่ใช้ เป็น หลักในการศึกษาและการปฏิบัติ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ธรรมสาระห้าอย่าง ธรรมสาระห้าอย่างนั้นคือศีลสาระ ศีลที่เป็นสาระ สมาธิสาระ สมาธิที่เป็นสาระปัญญาสาระ ปัญญาที่เป็นสาระ วิมุตติสาระ วิมุตติเป็นสาระ วิมุตติญาณทัศนะสาระก็คือ วิมุตติญาณทัศนะ ความรู้ว่าวิมุตติแล้ว คำทั้งห้านี้เป็นคำที่ใช้ ในการกล่าวถึง คุณธรรมในพระพุทธศาสนา ศีลสมาธิปัญญานั้นเป็นตัวการปฏิบัติ วิมุตตินั้นเป็นตัวผล วิมุตติญาณทัศนะนั้นเป็นญาณเครื่องรู้ว่าประสบผล มันก็หมดกันเท่านั้นเอง ว่าโดยศีล พระองค์ก็ยิ่งกว่าใครว่าโดยสมาธิก็ยิ่งกว่าใคร ว่าโดยปัญญาก็ยิ่งกว่าใครโดยวิมุตติก็วิมุตติยิ่งกว่าใคร โดยวิมุตติญาณทัศนะก็ยิ่งกว่าใคร คำนี้ไม่ได้มุ่งหมาย คำว่าอนุตตโรนี้ไม่ได้มุ่งหมายจะแสดง เนื้อหาของธรรมะ เพียงแต่จะบอกว่าในบรรดาธรรมะทั้งหลายแล้ว พระองค์ทรง ประกอบไปด้วยคุณธรรม ไม่มีใครยิ่งกว่าพระองค์ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ข้อที่หนึ่งศึกษาให้เข้าใจ ว่าพระองค์ทรงเลิศกว่าผู้ใดโดยคุณธรรมทั้งปวง กระทำอนุสติในข้อนี้ให้จริงจังจนแจ่มแจ้งแล้วก็ย่อมจะเกิด ศรัทธาภาษาทะในพระองค์ ชนิดที่เรียกว่าตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ข้อสองระลึกถึงเป็นประจำ ว่าเราได้ที่พึ่งอันถาวรได้ที่พึ่งอันสูงสุดได้ที่พึ่งอันแท้จริง คือบุคคลที่ประกอบไปด้วยคุณธรรมไม่มีใครยิ่งไปกว่า ข้อสามระลึกถึงเมื่อมีอันตราย ระลึกนึกถึงอนุตตรบุคคลผู้ประกอบไปด้วยอนุตตรธรรม ก็เกิดความกล้าหาญความแน่ใจความเข้มแข็ง ถึงขนาดไม่กลัวตาย ต่อสู้ ศัตรูหรืออันตราย เอาชนะแก่กิเลสได้หรือเอาชนะแก่ศัตรูภายนอกได้ ข้อที่สี่ก็ทำตามท่าน คือน้อมพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตน ให้ตนเองก็มี พระพุทธคุณข้อนี้อยู่ในระดับใดระดับหนึ่งในแง่ใดแง่หนึ่ง อย่าให้ถึงกับว่าเป็นอนุตตระเลย แต่ว่าให้มันมีอะไรที่ดี ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป มุ่งหมาย ไปสู่ จุดสูงสุดนั้นด้วย พอให้มองเห็นว่าเราก็มี ความก้าวหน้า ความขยับเคลื่อนเรื่อยไป สู่คุณธรรม เบื้องสูง ซึ่งเรียกว่าเป็นอนุตตระ ข้อห้า ทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน จะทำก็ดีจะพูดก็ดีจะคิดก็ดีจะตัดสินใจก็ดี มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เสียก่อน ระลึกนึกถึงสิ่งสูงสุด พระพุทธองค์เป็นอนุตตริยบุคคล พระธรรมเป็นอนุตตร สภาพ การปฏิบัติ ก็เป็นอนุตตรปฏิปทา อะไรอะไรมันก็ดีเลิศอย่างนั้น แล้วทำไมเราจะมามัวโง่เขลาอยู่อย่างนี้ทำไมจะประมาทกันอย่างนี้ การระลึก ในลักษณะที่เหมือนกับทูลถามพระองค์เสียก่อน ก่อนแต่จะทำจะพูดจะคิดจะตัดสินใจเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่หกละอายเมื่อล้มเหลว เมื่อกระทำอะไรลงไป ไม่มีความถูกต้องสักนิดเดียว ไม่มีอะไรดีสักนิดเดียว ไม่มีอะไรก้าวหน้าสักนิดเดียว ก็ให้ละอายอย่างยิ่งละอายว่ามันช่างไม่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาเสียเลย ข้อที่เจ็ดตรวจสอบลักษณะประเมินผล เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ตามโอกาส ให้พบว่าเรามีความก้าวหน้าเรื่อยๆแม้บางครั้งประสบความล้มเหลว ก็ไม่ทำให้เป็นการขาดทุน จะให้การล้มเหลวนั้นเป็นเหมือนกับการลงทุน เพื่อความเจริญก้าวหน้าต่อไป คนโง่โง่นั้นเมื่อประสบความล้มเหลวหรือขาดทุนมันก็มานั่งร้องไห้อยู่ สมน้ำหน้าของคนโง่ แต่ถ้าไม่โง่แล้วก็ใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นเหมือนกับการลงทุน เพื่อความฉลาดยิ่งขึ้นไป มันก็มีแต่การได้ ไม่มีการเสียเลย ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือทำไม่สำเร็จ ก็ยังใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อความก้าวหน้าได้ทั้งนั้น ความหวังที่จะรู้ถึงอนุตตรสภาพก็ย่อมมี เกี่ยวกับบทช่วยจำ ข้อนี้ มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมญา อนุตตโร ไม่อวดโอ้ แต่ยิ่งล้ำ ด้วยธรรมสาร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณ บริสุทธิ์บริมาณ มากกว่าใคร โอ้พระองค์ทรงสมญาอนุตตโร นี่ไม่ ไม่ไม่มีความหมายที่ลึกอะไร ไม่อวดโอ้ แต่ยิ่งล้ำด้วยธรรมสาร นี่ระวังให้ดี คนธรรมดามันมีแต่อวดโอ้แล้วมันไม่ไม่มีอะไรดี พระพุทธองค์นี้ไม่มีการอวดโอ้ แต่กลับมีสิ่งที่ดีนั่น มากเหลือที่จะพรรณนา ถ้าเป็นคนโง่คนพาลแล้วมันก็อวดตายเลยตายเพราะอวดเลย พระองค์ไม่ทรงมีการอวดโอ้ทั้งที่มี สิ่งที่เขาใช้เป็นเครื่องอวดโอ้กันนั่นเหลือประมาณ ดังนั้นจึงกล่าวว่าไม่อวดโอ้แต่ยิ่งล้ำ ด้วยธรรมสาร ธรรมสารในที่นี้ก็คือศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะดังที่กล่าวแล้ว จึงย้ำอีกทีหนึ่งว่า ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณบริสุทธิ์ปริมาณมากกว่าใคร ธรรมสารเหล่านั้นบริสุทธิ์ถึงที่สุด และยังมีปริมาณมากกว่าใครดังนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าอนุตตโร